สวัสดีครับ พบกับผมเอ้เล้คนสกลนคร มื้อนี้ก็สิมาสมปูนไว้ล้างถ้วย มันสิแบกยามใดมันสิแล้วง่ายอยู่ เอาทรายก่อน อันดับแรกเอาทรายก่อน เอาทรายจักคุบาด
เอาจักเจ็ดคุนี่ล่ะ ลุงแหลมว่า
โอ้ย เอาจักคุ
เจ็ด คันบ่นั่นก็สมใหม่
โอ้ ซั่วสิย่างแล้วพี่น้องเอ้ย เจ็ดคุ หากะย่างได้สองคุ โอ้ย ยายหยุดก็พาข้อยเฮ็ดแต่เวียกเด้ ยายหยิบก็ได้ แทนที่หยุดงานสิได้พักพอกพักผ่อน นี่ล่ะ เฮ็ดเวียก เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ เอ้ย เอา ใกล้แล้วอีกสองเที่ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ย ย่างก่อน คู่ที่หกไป โอ้โห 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 เจ็ดหรือเอาหก เอาอีกบ่ อีกสองคู่พี่น้องเอ้ย ซั่วสิได้สม แล้วง่ายบ่บุญ ยังเหลือหินอีกเด้ ยังหินอีก อิหยังล่ะนี่ โอ้ย มุกมีก็เอามาเสี่ยงไว้เด้ แนวกินก็ได้ เป็นไดถืกถม
มาเอามาเสื่องไว้
เอ้า อันนี้ก็มาเอาปูน ทาอยู่นี่ละ
ฮะ กูทาอยู่นี่ซะ
เอาปูนก่อนพี่น้อง มัน เอาปูนได้บัดนี้ ยกปูนได้ขึ้นหมู เอาเบิดเลยบ่
เออ
เอา โอ้ หนักนี่ น้องหนักนี่ ย่านปูนมันแข็ง เดี๋ยวไปเอาหมากกระจกก่อน ข้าวก่อนเด้อ โอ้ย เหนื่อยย่างได้หลายรอบละ ยังเหลือหินอีกเด้พี่น้องเลย เหลือหินอีก เอ้า ผม
เอ้ ปูนพอบ่ บ่พอมาเอานี่อีก มันสิจาง
พออยู่
นี่อยู่ในถุงน่ะ เอาเทใส่โลด
โอ้ย ปักใส่ยาต่อมาแล้วบ่
เด้ เอาในกะคูนั่นน่ะ เอานั่นจุ่มลง
ขันก็โอ้ย
กะคูนั่นแหม จุ่มลงนั่นแหม กะคูตัวนั้นน่ะ ตัวนั้น ตัวนั้นเลย
หลายโพดบ่เนาะ เอ้า สมแบบว่าบ้านๆเลย บ่มีหลักสูตรตายตัว นี่ หลังจากนั้นแล้วไปเอาหินก่อนบาดนี้ ไปเอาหินก่อนพี่น้องเอ้ย
เอามาจั่งใด ถ่ามันอันนั้นซะก่อน สมอันนี้ซะก่อน
ไว้ก่อน
กูปวดแอวละ
มันก็หิน อันนี้หินคักๆ อันนี้ แบบว่าหินคักๆ แน่ๆ หินแบบ หินแดงๆ เลยล่ะนี่ เป็นขี้ดินเลยอะ โอ้โห มีเรื่องขี้ดิน เอาไปเตรียมไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไว้ใส่กับมัน เดี๋ยวกลับไปเอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ดู
ต้องย่างถ่ายเบิดตลอดบ่น่ะ
เออ
เอาแบบว่าง่ายๆ เลย บ่ต้องเอายากๆ เอาง่ายๆ ยายหยิบอย่างที่ถือในโทรศัพท์
เดี๋ยวมาอยู่
หยิบไปไหน
เดี๋ยวเมื่อไปคนโยม
โอ้ย ทั้งหิน ทั้งหิน เออ อะไร
เอาหินอีก
เอาไปเอาหินอีกก่อนพี่น้อง อีกจักสี่คุ หินอีกจักสี่คุ
มาเพี้ยไว้
หินอีกสี่คุ หินอีกสี่คุ อีกสองคู่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อครับต่อ เอา เดี๋ยวผมไปเอามาอีกสองคู่ก็น่าสิพอแล้ว ตอนนี้ก็สิพอแล้วล่ะ พอบ่ เอา พอก่อน ไปเอานั่นก่อน
ปิดบ่
จอบหมกกระจกมาคน เอา หลังจากที่มาแล้วก็คนแล้วก็สิเอาได้บัดนี้ เทได้บัดนี้ เอาเลย
พุ่น พุ่น เดี๋ยว เดี๋ยว เอ๊ะ
เทเลย
มันสิพอบ่เนาะ บ่ถือคือบ่มาหม่องเดียว มันสิบ่พอนะ ไม่เอา
เทเลยน้องเอ้ย
เอ๊ะ มันก็สิบ่พอเด้อ
ที่เขาบัง
บอกว่ามันเหลือ
ล่าง
มองหันก็เปล่าที่
เพียงบาง ใส่น้ำอีกก็ เดี๋ยวหินมาใส่อีกก็ หินบ่พอ เอา เดี๋ยวไปเอาหินมาใส่อีก สองกระคุ ก็น่าจะพอแล้วพี่น้อง พอเนาะ
ปิดบ่
ไป หลังจากที่เทแล้วก็สิประมาณนี้
โอ้ มันใช้น้ำสีแค่
มา ปาดเถอะ ยกอันนี้ออก ยกลง มา
โอ้ย สันหลัง เอาปูนอยู่หั่นมาใส่ นี่ อยู่หั่นในถุง
ปูนมาใส่อีกพี่น้องเอ้ย อยู่ไสน้อบัดนี้
เดี๋ยว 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 ได้หั่นละ มองหั่นละ
เริ่มเมื่อยแล้ว เริ่มเมื่อยแล้ว
นี่ นี่
นี่ยังมีปูนอีกเด้ ฝุ่นฟุ้งกระจาย สุดยอด
โอ้ย บ่ค่อย
เอา มาบัดนี้ มา มา อย่าหยิบไป
เมื่อยแฮง
มา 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 มา
เอาหยังมาเดี๋ยวนี้
เทลงเลยนี่
เอา ก็เอากระปุกกันเจ้าบ่แพงแล้ว กูยกบ่ได้ดอก เจ็บเอว
บ่ บ่ เทลงเลย แล้วก็สิจับนี่ มา
เจ้ามาถือนี่ก็ได้มา
เจ้ามาโจมไว้ซื่อ
ๆ มาสมมา มา เอวกูสิเป็นสีอันนั้นว่าหั่น เบิ่งเด้อ เบิ่งดีๆ เฮ็ดดีๆ
ตีไหม เอากระจกไปใส่ โอ้ย ถุงเท่ขนาดเลย เอา โอเค ไปเรียบร้อยบัดนี้
ไว้ให้ เอาถือไว้
เดี๋ยวไปล้าง
ล้าง
เอาพี่น้อง หลังจากแล้วแล้วก็มาเทให้แหน่ ล้าง เออ เอา
เดี๋ยว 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 ลงไป ลงไป น้ำมัน
บอก
เดี๋ยว เดี๋ยวลูบลงไปให้มันค่อยไปเห็นเลย ลูบลงไป กวดลงไป ให้มันพอทั้งสองหน้า เออ กวดไป กวดไป มันหลายเลย มองหันมากวด มองหันบ่กวดมันกวด พอแล้ว กวดจะมองหันไปเพื่อ เออ เออ เห็นบ่ฮู้อันนั้นน่ะ เห็นบ่แม่เฮ็ดฮู้อันนั้นบ่ เข้าไปในเด้อปูนนะ เออ เข้าไป บ่ เอายัดเข้าไปในหั่น ให้มันไหลลงไปโลด
มันตัดทั้งหมดเลยเด้เดี๋ยวนี้
มันบ่ได้ ฮู้น่ะ มันบ่ได้ใช้ ฮู้น่ะบ่ได้ใช้ บ่ต้องอันนั้น เอ้า
เอาจังไหนล่ะ นี่บ่
โอ้ย มันคือหลาย มันก็ยับออกไปจังซั่น
เหล็กมัน โอ้ย
อ้าว เหล็กอันนี้กูเอาใส่เพิ่นไปเก็บออก
เอาออกพี่น้อง มันสิเหยียบ
เอ้า
โอ้ย บ่ได้อยู่อันนี้ อันนี้เด้อ สิเหยียบนี่ เห็นบ่ แล้วก็ของขึ้นมีแต่ตอเหล็ก
เหล็กหมด เหล็กมาหอดมันก็ต้องได้ยัดไปจังซั่นล่ะ เห็นบ่ บอกว่าที่มากวาดออกไปที่ให้มันขึ้นขึ้น หาแนวค้ำไว้ที่มันก็บ่ที่จะเฮ็ดค้ อยู่ ของบ้านได้ทำ ว่าสิ เอามันเต็มตัวนั้นมา ตัวมันนี่ตัวนั้นมัน เดี๋ยวยังใส่ได้เลย ตัวกลมๆ นะ ดูตัวกลมอยู่นี่ เออ
กดดับเลย